สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมอยู่พัทยานะครับ เป็นวันที่สองแล้ว เอาสวัสดีใหม่ลูกสวัสดีใหม่สวัสดี bye bye ด้วยลูก bye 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 จุ๊บเฮ้ยเก่งลูกเก่ง วันนี้พ่อกับพี่เซนน้องเซนเตอร์ อยู่ที่พัทยา อันนี้หมวกแม่นะครับ อันนี้เซนเตอร์กำลังเดินเที่ยวทะเลอยู่นะครับผม เป็นทะเลแรกของเซนเตอร์ ครั้งแรกที่มาพัทยา นี่
ครั้งที่สองแล้วพ่อ
พร้อมกับคุณแม่ อ๋อครั้งที่สองแล้ว นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับผมกำลังเล่นน้ำอยู่นะ อุ้ยน้ำทะเล เปียกไหมลูก ที่นี่เขามีพายเรือ ให้เอามีเรือให้พายเล่นด้วยนะครับ แม่ แม่ ตรงโน้นมีกันบันไดเลื่อนด้วยแม่ เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ ที่เล่นเด็กอะแม่ ครับผม ตอนนี้เราจะมาเล่นเรือ พายเรือคายักกันนะครับกับพี่เซนต้า ไปดูกันเลยครับผม เรามาพายเรือ พายักกันนะครับผม อ่ากำลัง ที่อยู่
มันไปถูก
กล้า
อะไรพ่อเขาบอกที่
นั่งฝั่งไหน เนี่ยเอาขาวาง เปียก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 
เอาใส่กระเป๋าข้างหลังไว้
ถ่ายพิซซ่าไหม ฝากหน่อยนะ นี่ครับ
โอป้านะคะ เรียกโอป้ามายังไม่ตื่นเลย
ต้าอยู่ข้างหน้า
ผมอยู่ข้างหลังก่อน
ตัวจมลง
พ่อผมใส่ให้แน่นไม่ได้พ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หน้าว่ายน้ำเป็นจริง
อ่ะไปลงไปอยู่กับพี่ตา เอ้ยพี่ตาสนุกสนุกนะพี่ตา
น้ำไม่ลึกนะ
พ่อไม่ลึกไปได้นะแนวเขตเนี้ยไปได้เลย
ไฟ ไฟ แม่ถ่ายดูหน่อย พ่อนั่งก่อน
ไปแล้วพ่อกับลูก
อ๋อ
ดูเลยครับผม
มันมันหันหน้าไปทางเดียวกัน ให้ผมก่อนที่ข้างหน้า
ไปก่อนนะครับ
อันนี้กี่บาทนะพ่อเลยกี่
เดี๋ยวมาอีกรอบไม่แน่
ไม่ไม่เขาให้เขาไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับลูกค้าโรงแรมอ่ะไปได้เลย
นั่งอย่างนี้เหรอนั่งตรงเลย
อ้าวพี่ต้าหันมาบ๊ายบายหน่อยเร็ว
ไม่พ่อใจเย็นใจเย็นใจเย็นเข้าเข้ามาเมื่อกี้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> หนักนะคะพ่อกับลูกหนักลงไปไม่ได้ <laughs> เกิดขึ้น ไปแล้ว พ่อ พ่อ พ่อพายหันหน้ามาทางนี้ก่อน อ๋อค่ะ
อ้าวไม่เอาตัวเล็กไปด้วย
ตัวเล็กไม่กล้าลงครับ อ๋อเดี๋ยวพ่อก็มาเดี๋ยวพ่อก็มากับพี่ตา ตรงนั้นก็คือปราสาทสัจธรรมนะคะ ข้างๆนั้นคือปราสาทสัจธรรม ส่วนนี้ก็คือโรงแรมที่เราพัก อะชิบะ นู่นสองพ่อลูก
ครับผม
เอ้ย
กำลัง จบสำหรับ trip
อืม
พัทยาเรียบร้อย
กลับบ้านไปเล่นวอลเลนต่อ
<laughs> กลับบ้านตอนนี้กี่โมงจ้ะเดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวก่อน
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสามสิบสองนาที
เออก็พูดไปนะ เดี๋ยวพ่อตั้งใจครับโฉบไปตรงนี้ก่อน
ไม่ขับโฉบเลยเหรอ
อะไร
ก็
ไม่น่าจะได้วะ
เราก็จะกลับกันแล้ว เออ ไม่รู้คลิปนี้จะลงเมื่อไหร่นะเพราะอาจจะขี้เกียจตัดจนไม่ได้ลงเลยก็ได้นะคลิปนี้
ลงลงอยู่